เฮ้ยโย what's up man ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JShow ฮะ และตอนนี้เราก็อยู่กันในเกมสามก๊ก Origin นะครับผมสำหรับเกมนี้นะครับ ก็จะเป็นเกมแนวจัดทีมต่อสู้ ตะลุยด่านด้วยตัวละครสามก๊กมากมายเลยทีเดียว ในคลิปนี้ผมก็จะพาไปดูระบบการต่อสู้ รวมไปถึงโหมดต่างๆ ซึ่งค่อนข้างมีเยอะมากมายเลยทีเดียวนะฮะ เรียกได้ว่าเป็นเกมหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยนะ ว่าเราก็ไปดูกันเลยดีกว่าเนาะ ก่อนที่จะเข้าไปดูระบบการต่อสู้ของเกมนี้นะครับ ผมก็อยากจะแนะนำแพ็คนี้ซะเหลือเกินนะฮะ เติมเงินครั้งแรกครับ รับไปเลยกับตัวละครเทพจูร่งคุณภาพเกรด สิบสาม จัดว่าเป็นแพ็คที่คุ้มมากๆเลยนะครับ โจมตีทั่วไป damage กายภาพ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับศัตรู ตีเดี่ยว เจ็ด ครั้งครับ สร้าง damage กายภาพ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกครั้งนะ ซึ่งถ้าเกิดรวมแล้วเนี่ยก็คือ สี่ร้อยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ตีเดี่ยวแรงจัดเลยนะตัวนี้นะครับ นอกจากที่เราจะได้รับตัวละครจูล่งมาแล้วนะครับ ยังได้รับอุปกรณ์ในระดับม่วงด้วยนะ แล้วก็ที่อัปเกรดตัวละครต่างๆเนาะ มีใบกาชาด้วย สิบ ใบ แนะนำฮะคุ้มจัด เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของระบบการต่อสู้ต่อไปเลยดีกว่าเนาะ ตอนนี้ผมก็ถึงด่าน สิบสองขีดสอง แล้วนะครับ เราสามารถที่จะเลือกค่ายกลได้ตามใจชอบเลยนะฮะ มีค่อนข้างหลากหลายกันเลยทีเดียว ก็แล้วแต่ว่าคุณผู้ชมจะชอบค่ายกลแบบไหนนั่นเองนะฮะ สามารถเปลี่ยนตัวละครลงได้โดยกดไปที่จัดทีมทางด้านขวา นี่ครับ สามารถที่จะลากลงได้เลยแบบนี้นะครับ มีระบบชนะทางแพ้ทางด้วย พลราบชนะพลธนู พลธนูชนะพลม้า พลม้าชนะกุนซือ แล้วก็กุนซือชนะพลราบอีกทีหนึ่งนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดเราลงตัวละครชนะทางนะครับ ก็จะเพิ่ม damage ไปอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดเราแพ้ทางนะครับ ก็จะทำ damage ต่อศัตรูลดลงนั่นเองเนาะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มีระบบพันธะด้วยนะครับ ถ้าเกิดเราลงตัวละครสายดาบ สามตัวละครเนี่ยนะครับ ก็จะเพิ่ม status ต่างๆด้วยนะ ส่วนทางด้านขวามือนะครับ ก็จะเป็นเกรดตัวละครนั่นเอง ซึ่งเกมนี้เกรดตัวละครสูงสุดจะอยู่ที่ สิบแปด นะครับ สิ่งที่ผมชอบเลยก็คือเวลาเรากดไปที่ตัวละครของเราแล้วเนี่ย เขาก็จะแสดงให้เห็นนะว่าตัวละครเราเนี่ยจะไปตีตัวละครตัวไหนแบบนี้นะครับ อันนี้ก็ตีเป็นแถวเนาะ ตรงนี้ก็เหมือนกันตีเป็นแถวนะครับ ซุนเกียนก็ตีเป็นแถวแนวนอนนะครับ ส่วนไช่เหวินจีตรงนี้ก็จะเป็นฮิวหมูนั่นเองนะครับ หลังจากที่เราจัดทีมเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็กดท้าสู้ตรงนี้ได้เลย นี่ครับ ก็จะมีแบบคูณสองด้วยนะ เพิ่ม speed อัตโนมัติ แล้วก็เกมนี้นะครับ มีแอนิเมชันด้วยนะ ในแต่ละตัวละครนะครับ นี่เดี๋ยวดู นี่ ม้าเฉียวฮะ ปับ หืม เกือบแตกครับ เล่าปีไว้หนุ่มฮะ ตีติดสตัน ยังไม่พอแค่นั้นครับ เข้าถูหัวไปทิ้ง ซุนเกียร์นะครับ ยิงธนู น่าจะสบายสบายครับ ผมมันทีมเทพแล้วนะ ฮิวครับ ใช่เหวินจี เป็นไงทีมค่อนข้างครบเครื่องไหม มีตีติดตันตีเป็นแถวมีฮิวหมูด้วยทีมผมนะครับ ตอนนี้ สบายสบายครับ หืมทุบทีหนึ่งเกือบล่วงฮะ ซุนเกียนเก็บหรือเปล่า ปรับ เรียบร้อยครับ บอกได้คำเดียวฮะว่าง่ายครับ ตัวละครของเกมนี้นะครับ เรียกได้ว่ามาแบบจัดเต็มกันเลยทีเดียวมากกว่า ห้าสิบ ตัวละครด้วยกัน ก็จะมีตัวละครระดับเทพอย่างเช่นลิโป้เนี่ยนะครับ ก็มีด้วยนะ กวนอูครับ ขงเบ้ง โจโฉ และตัวละครอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียว โดยแต่ละตัวละครนะครับ ก็จะมี skill ที่แตกต่างกันออกไป แล้วก็จะมีวิธีการจัดทัพในเบื้องต้นด้วยนะ อย่างเช่นกวนอูเนี่ยนะครับ กลุ่มที่แนะนำก็ต้องไปกับซุนเซ็ก ม้าหยุนลู่โจโฉ แล้วก็เสี่ยวเกี้ยวนะครับ การอัปเกรดตัวละครนะครับ มันก็จะมีอยู่ทั้งหมด สี่ โหมดด้วยกัน อันนี้ก็จะเป็นการเพิ่มเลเวลให้กับตัวละครนั่นเองเนาะ โหมดเลื่อนขั้นสามารถเลื่อนขั้นตัวละครได้สูงสุดถึงบวก สิบหก เลยนะ ถ้าเกิดเราเลื่อนขั้นไปเรื่อยๆ ก็จะปลดในส่วนของพลังแฝงตรงนี้ด้วยนะ จะทำให้ตัวละครเราเก่งขึ้นนั่นเองนะครับ การอัพดาวตัวละครนะครับ ก็จะต้องใช้เป็นสมุดเทพ ถ้าเกิด สี่ ดาวขึ้นไปเนี่ยนะครับก็จะต้องใช้เป็นตัวละครซ้ำแล้วเนาะ บวกกับสมุดเทพเนี่ยนะครับ มันก็จะมีต่อจากระดับ ห้า ดาวด้วยนะ ก็จะเป็นพระจันทร์และสูงสุดถึง ห้า พระจันทร์ด้วยกันนะครับ มีระบบสวมใส่อุปกรณ์ให้กับตัวละครด้วยนะฮะ จำเป็นที่จะต้องใส่เป็นเซตด้วยนะ ถึงจะเปิดเอฟเฟกต์เซตทางด้านล่างตรงนี้นะครับ และนอกจากนี้ถ้าเกิดเราได้ตัวละครตัวใหม่ๆมาล่ะ แล้วเราไม่ได้ปั้นตัวนี้แล้วจะทำยังไงดี เกมนี้เขาก็มีระบบเกิดใหม่ด้วยนะนี่ครับ เมื่อเรากดเกิดใหม่ปุ๊บ ตัวละครตัวนี้ก็จะกลับกลายเป็นเลเวลหนึ่ง แล้วก็จะคืนวัสดุตรงนี้ให้เรามาทั้งหมดเลยนะครับ แล้วเราก็นำวัสดุเหล่านี้ไปปั้นตัวละครใหม่ได้เลยนะครับ ด้านล่างก็จะมีอัปเกรดด้วยนะ ซึ่งเราจะอัปเกรดเลเวลต่อไปได้ก็ต่อเมื่อทำพลังต่อสู้ให้ถึงตามที่เขากำหนดเอาไว้ให้นั่นเองนะครับ ก็จะเพิ่มในส่วนของ status ต่างๆนั่นเองเนาะ สมุดภาพตรงนี้ก็จะเป็นอัลบั้มตัวละครนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดเราได้ตัวใหม่ๆมา มันก็จะขึ้นแบบนี้นั่นเองเนาะ เปิดใช้ ยิ่งเรามีตัวละครเยอะมากเท่าไหร่ พลังก็จะเพิ่มขึ้นเยอะมากเท่านั้นนั่นเองเนาะ ถ้าเกิดคุณผู้ชมถามว่าเกมนี้จำเป็นต้องรี ไอ ดี หาตัวละครหรือเปล่า ผมบอกเลยนะครับ ไม่จำเป็นครับ เพราะว่าเกมนี้มี reroll หาตัวละคร ได้ไม่จำกัดเลยนะครับ ก็แล้วแต่ว่าคุณผู้ชมเนี่ยต้องการตัวละครตัวไหน สามารถที่จะ reroll ได้เรื่อยๆ จนกว่าเราจะพอใจนั่นเอง แจกหนักจัดเต็มกันเลยทีเดียวกับรางวัล login สิบ วัน รับไปเลยครับ กาชา หนึ่งร้อย roll ฮะ ฟังไม่ผิดครับ หนึ่งร้อย roll ครับ รับไปเลยแบบฟรีๆ ไม่เพียงแค่นั้นฮะ ยังได้รับตัวละคร สอง ตัวอีกด้วยในระดับเทพ นี่ครับ ไทสูจู้กับเตียวเซียน ส่วนรางวัลออนไลน์ตรงนี้นะครับ เพียงแค่คุณผู้ชมเล่นครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ นาที ก็รับไปเลยครับของรางวัลทั้งหมดตรงนี้ กาชาเนี่ยรวมๆแล้ว แปด ใบเลยนะครับ แล้วก็ตัวละครอีก สอง ตัวเอาไว้อัพดาวนั่นเองเนาะ ก็คือไช่เหวินจีกับโจโฉวัยหนุ่มนั่นเองนะครับ เช็คอินรายวัน ตรงนี้แจกเป็นตัวละครเตียวหุยครับ ฟรีๆกันไปเลยทีเดียว แต่ว่าตรงนี้ก็ต้องเข้ามาเช็คอินเก็บเศษเตียวหุยให้ครบ หกสิบ เศษก่อนนะครับ เช็คอินรายวันวันแรกเราจะได้ในส่วนของโคยนเองนะครับ ซึ่งโคยนตรงนี้เราไปใช้ในโหมดนี้นะ โคยนแล้วก็สามารถที่จะกดสุ่มได้เลยนะครับ กิจกรรมเปิดเซิร์ฟครับเขาก็จะแสดงกิจกรรมทั้งหมดในเกมเลยนะ มันก็จะมีอยู่หลายกิจกรรมเลยนะครับ เปิดเซิร์ฟตรงนี้ก็จะเหมือนเป็นการตีบอสทั้งเซิร์ฟนั่นเองนะครับ เราก็จะได้รับหินตีบวก เอาไว้สำหรับตีบวก rune ทหารนายท่าน happy เจ็ดวันครับ มันก็จะเป็นกิจกรรม เจ็ด วันนั่นเองเนาะ โดยในแต่ละวันเนี่ยเขาก็จะมี quest ให้เราทำเนี่ยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราทำ quest ไหนสำเร็จ เราก็จะได้รับหยกวิญญาณมังกร ซึ่งหยกวิญญาณมังกรเนี่ยนะครับ ก็จะไปสะสมในแต้มด้านล่าง พอแต้มถึงปุ๊บเราก็ได้รับของรางวัลตรงนี้ได้เลยนะครับ แปดพันห้าร้อย แต้ม รับไปเลยกับโจโฉตัวละครระดับเทพ สิบแปด แล้วยิ่งถ้าเกิดใครทำแต้มถึง ห้าหมื่น เนี่ยนะครับ สามารถอัพโจโฉได้ถึง สาม พระจันทร์เลยนะ ทำนาย limited ครับ ตรงนี้เขาก็จะให้เราสุ่มกาชาได้ทั้งหมด ยี่สิบ ครั้งนี่ นะครับ ยี่สิบ roll ประมาณนี้นะครับ แต่ผมสนใจ roll นี้มากเลยนะ นี่ครับ ตัวละครเทพ สอง ตัวเลยนะ แต่เราจะรับได้ก็ต่อเมื่อผ่านด่าน สิบเจ็ด ก่อนนะครับ แล้วก็สามารถเลือก roll ที่เราต้องการได้เลยนะครับ ทางด้านล่างนะครับ จะเห็นโหมดคำว่านายท่าน ของผมในส่วนนี้เปิดเพียง สาม อย่างเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังกันละกันเนาะ ตำแหน่งถ้าเกิดเราเลื่อนขั้นตำแหน่งขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับ สิทธิพิเศษของเรามันก็จะมากขึ้น อย่างเช่นตอนเนี้ยของผมมันก็จะได้ในส่วนของพลังกายสูงสุดของนายท่านเพิ่มถึง สองร้อย หน่วยนะครับ เนี่ยครับ ถ้าเกิดเราเลื่อนขั้นขึ้นไปเรื่อยๆ สิทธิพิเศษของเราก็จะแบบมีมากขึ้นนั่นเองเนาะ เปิด dungeon รายวันความยาก ห้า ขุนพลเลื่อนขั้นได้ถึงบวกเจ็ด เพิ่ม damage ก็มีด้วยนะ แต่เราจะเลื่อนขั้นได้ก็ต่อเมื่อพลังต่อสู้ต้องถึง สี่หมื่นสามพัน ก่อนนะครับ ถึงจะเลื่อนขั้นได้ เราก็ต้องมาเช็คเงื่อนไขตรงนี้เนาะในการเลื่อนตำแหน่งนะครับ ฉายา ถ้าเกิดเราได้ฉายาอันไหนก็แล้วแต่นะครับ มันก็จะเป็นการเพิ่ม status ทางด้านขวามือตรงนี้เนาะ อย่างเช่น เราได้จักรพรรดิหุ่นเชิดมาเนี่ยแล้วนะครับ ก็จะได้กำลังรบบวก หนึ่งร้อย หน่วย วิธีได้รับก็จะได้รับจากการเปิดใช้งานลึกลับในกิจกรรมนั่นเองเนาะ rune ทหารนายท่าน ตรงนี้ก็จะเป็น รูนเอาไว้สวมใส่ให้กับตัวละครหลักของเรานั่นเองนะครับ ซึ่ง status ที่เราได้มานั้นเนี่ยมันจะไปเพิ่มในส่วนของตัวละครที่เราได้มาเนี่ยทั้งหมดเลยนะครับ เราก็กดสร้างได้เลย อันนี้เราก็มีแล้วเนาะสวมใส่แล้ว ผมก็ขอเป็นรูนวัวก็แล้วกัน สวมใส่ นี่ครับหูพลังขึ้นเยอะนะ โหมดสร้างเมืองตรงนี้ก็สำคัญครับ เวลาเราเพิ่มเลเวลจวนเจ้าเมืองตรงนี้เนี่ยนะครับ ก็จะปลดล็อกสิ่งปลูกสร้างใหม่ๆทางด้านล่างตรงนี้นั่นเองเนาะ ซึ่งสิ่งปลูกสร้างทางด้านล่างตรงนี้นะครับ ก็จะเพิ่ม status ต่างๆโดยนะ อย่างเช่น โจมตีแท่นบูชา ก็จะเพิ่มในส่วนของโจมตีกายภาพทั้งหมดกับโจมตีรอบด้านนะครับ แท่นบูชาป้องกัน ก็จะได้ในส่วนของป้องกันกายกับป้องกันรอบด้านนั่นเองเนาะ เราจะเพิ่มเลเวลจวนเจ้าเมืองยังไงล่ะ ก็ต้องหาวัตถุดิบเนี่ยครับแร่เหล็กวัสดุหินแล้วก็ไม้ ตอนนี้เราก็ขาดในส่วนของแร่เหล็กกับวัสดุหินเนาะ หาได้จากตรงนี้ครับศึกเมืองนี่ตอนนี้ฐานทัพเราก็อยู่ตรงนี้นะครับ เราก็เดินไปได้เลย ทรัพยากรหินเราก็กดโจมตีได้เลย แล้วก็กดไปที่ตัวละครนะครับ โจมตี นี่ครับไปแล้ว ไอ้ นี่ครับได้รับหินมาแล้วอ่าครบแล้วครับตอนนี้เราก็ขาดแร่เหล็กอย่างเดียวแร่เหล็กมันก็จะเป็นรูปแบบนี้นะตรงนี้เราก็มีครบแล้วเนาะแต่เราจะยังไม่สามารถอัปเกรดได้ต้องทำเงื่อนไขตรงนี้ด้วยนะคลังสินค้าเลเวลหนึ่งโรงหลอมเหล็กเลเวลหนึ่งแล้วก็ลานเลื่อยไม้เลเวลหนึ่งเราก็ต้องไปดูในส่วนของฤดูกาลทางด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับ นี่ครับ คลังสินค้าเลเวลหนึ่งใช่ไหมแล้วก็โรงหลอมเหล็กเลเวลหนึ่งแล้วก็ลานเลื่อยไม้เลเวลหนึ่งหลังจากที่เราได้วัสดุมาครบแล้วเงื่อนไขในการอัปเกรดเราก็เสร็จหมดแล้วก็สามารถที่จะอัพตรงนี้ได้เลย จึ๊บเขาก็จะปลดสิ่งก่อสร้างใหม่ๆมาให้เนาะอัปเกรดไปเลยละกันเกมนี้มีระบบ พี วี พี ด้วยนะครับตรงโหมดชิงชัยสนามประลองนี่ครับแต่ก่อนที่จะไปต่อสู้นั้นนะครับเราก็ต้องตั้งค่าการป้องกันเสียก่อนผมก็ขอเป็นทัพนี้เลยละกันเนาะแล้วก็บันทึกพลังต่อสู้เราตอนนี้ สี่หมื่นเจ็ดพัน นี่เลยละกัน ท้าสู้ลงทัพทันที เขาก็จะส่งตัวละครอัตโนมัติลงมาให้นะครับ น่าจะไม่มีปัญหานะ ทีมเราแน่นขนาดนี้ แต่ว่าผมลืมเอาตัวฮิวไว้ด้านหลังนะ นี่ครับเล่าปี่วัยหนุ่มปั๊บ ตุนเกียนยิงไปทีนึง ม้าเฉียวครับตีอย่างหนักตึ้ม เรียบร้อยเลยฮิวหมู่ครับ ยิงไปทีหนึ่งซุนเกียนเรียบร้อยฮะ ไม่มีปัญหาอะไร รางวัลที่เราจะได้รับนะครับก็คือเหรียญประลองเอาไว้ซื้อของในร้านค้าอีกทีหนึ่งนั่นเองนะครับ เราไปดูในส่วนของกาชากันดีกว่าเนาะพิธีพยากรณ์ก็จะมีอยู่สองตู้ด้วยกันนะครับทำนายทั่วไป ตู้นี้จะได้ในส่วนของชิ้นส่วนตัวละคร แล้วก็มีสิทธิ์ที่เราจะได้รับการ์ดอัพดาวขุนพลระดับเทพด้วยนะ ส่วนตู้ล่างนะครับทำนายขั้นสูง ตู้นี้ก็จะได้ในส่วนของตัวละครไปเลยนะครับนี่ ซึ่งตู้นี้นะครับ เวลาเราสุ่ม สิบ ครั้งเนี่ย รับประกันแน่นอนว่าเราจะต้องได้ขุนพลชั้นเลิศหรือตัวละครระดับม่วงนั่นเองนะครับปั๊บ อุ้ยพลังขึ้น สามหมื่น เท่าไหร่วะนะ สามหมื่นห้าพัน เอาทูเฮ้ย เอาทู โดยรวมแล้วนะครับเกมสามก๊ก Origin จัดว่าเป็นอีกเกมหนึ่งที่ผมชอบมากๆเลยนะ มีระบบต่างๆค่อนข้างเยอะ แถมมี reroll ไม่จำกัดด้วย ส่วนระบบการต่อสู้ถือว่าทำออกมาได้ดีมากๆเลยทีเดียวนะ พูดได้เต็มปากว่านี่สิคือเกมสามก๊กของแท้ที่ผมตามหามานาน ใครที่สนใจนะครับ ลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปแล้วนะ สามารถที่จะกดไปที่ลิงก์แล้วก็ดาวน์โหลดได้เลย บนระบบ iOS และ Android นะครับ ฝากไว้ด้วยแล้วกันเนาะกับเกมสามก๊ก Origin แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ ไปละ